สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแม่โอนะคะ วันนี้จะทำปังกระเทียมแฮมเนาะอ่ะโอเค เริ่มเลยนะคะแม่โอใส่นมจืดลงไปนะคะ แล้วก็ตามด้วยยีสต์เนาะอ่ะและน้ำตาลทรายนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันเลยนะคะ จนน้ำตาลละลายนะคะ พัก 10 นาทีค่ะ แล้วก็ใส่แป้งขนมปังลงไปนะคะ แล้วก็ไข่ไก่เนาะแล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันอีกทีหนึ่งนะคะ พอเข้ากันแบบนี้แล้วนะคะแม่โอก็ใช้มือนวดต่อเลยค่ะนวดไปประมาณสัก 2-3 นาทีนะ จะได้แบบนี้นะคะ ได้แบบนี้เสร็จเราจะพักแป้งสัก 10 นาทีนะคะอ่ะพอพักแป้งเสร็จเรียบร้อยนะคะอ่ะเอาออกมาเลยค่ะ แล้วทีนี้เราจะนวดมือนะคะ โดยการใส่เนยลงไปนะคะ เนยก็ใช้เป็นเนยเค็มนะคะแล้วทีนี้เราห่อเนยให้มิดก่อนนะคะ ห่อเนยให้มิดเสร็จก็นวดนะ การนวดก็ใช้อุ้งมือนะคะ นวดดันเข้าดันออกแบบนี้นะคะอ่ะจนเขาเนียนนะ เริ่มเนียนแล้วก็จับฟาดแบบนี้นะคะ ฟาดเสร็จก็ได้เนียนๆแบบนี้เสร็จเรียบร้อยนำไปพักค่ะ ใส่ภาชนะปิดฝาให้สนิทนะคะ พักให้ขึ้นฟู2เท่านะคะ ในระหว่างการพักแป้งเรามาทำซอสกันดีกว่านะคะ ใส่เนยเค็มลงไปค่ะ ตั้งกระทะเตาอ่อนๆนะอ่ะเนยละลายดีแล้วนะคะ ใส่กระเทียมตำละเอียดลงไปนะคะ ผัดให้หอม พอหอมเสร็จเรียบร้อยปิดเตาเติมน้ำผึ้งลงไปนะคะ ใช้ประมาณสัก2ช้อนโต๊ะเนาะเสร็จเรียบร้อยพักให้เย็นทีนี้เราเตรียมพิมพ์ทาเนยให้ทั่วพิมพ์นะคะ แล้วก็พอแป้งได้ที่นะคะโรยแป้งลงไปก่อนนะคะ กันติดเนาะ แล้วก็นำแป้งขนมปังที่เราพักไว้จนขึ้นฟูเป็น2เท่านะคะ มากดไล่ลมแบบนี้นะคะ ไล่ลมออกนะ มันจะได้รีดง่ายนะ รีดนะคะอ่ะรีดตัวนี้รีดให้เป็นสี่เหลี่ยมประมาณนี้นะคะใครรีดได้สี่เหลี่ยมมากกว่านี้ก็รีดนะคะ แล้วทีนี้ทาซอสให้ทั่วนะคะ ทาให้ทั่วเลยนะคะ ขนมปังของเราจะได้อร่อยหอมนะคะ ทั้งหอมแล้วก็หวานในที่เดียวกันนะคะ โรยต้นหอมซอยให้เรียบร้อยนะคะ ทีนี้ก็ตัดแบ่งชิ้นค่ะขนาดแบ่งชิ้นขึ้นอยู่กับพิมพ์ของเรานะคะ และทีนี้แม่โอจะวางแฮมลงไปนะคะ วางแฮมบนขนมปังนะคะ วางแบบนี้นะคะ สลับกันไปแบบนี้นะ แล้วก็เราจะนำขนมปังมา วางทับด้านบนแบบนี้นะคะทำเป็นชั้นๆแบบนี้นะทำให้เสร็จเลยนะคะพอเสร็จเรียบร้อยนะนำลงไปใส่พิมพ์นะ ใส่เป็นแบบนี้เลยนะคะ ใส่ให้เกือบเต็มพิมพ์นะคะ พอได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็พักให้ฟูนะ ฟูเต็มพิมพ์แบบนี้นะคะ แล้วก็นำมาทาไข่นะ ไข่ก็ผสมนมสัก1ช้อนโต๊ะนะคะ ตีให้เข้ากันเหมือนไข่เจียวเนาะอ่ะ และทีนี้พอทาไข่เสร็จเรียบร้อยนะคะ เรานำไปเข้าเตาอบเลยนะคะ เตาอบนะคะแม่โออบอยู่ไฟ180 15-18 นาทีนะ ดูสีเอานะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ได้ขนมปังหอมๆนะคะอ่ะโอเค ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ